ดรกฤษณพงศ์ กีรติกร ปริญญาศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการบริหารการศึกษา ดรกฤษณพงศ์ กีรติกร สำเร็จการศึกษาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต และวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า จากมหาวิทยาลัยกลาสโกว์ สหราชอาณาจักร เคยดำรงตำแหน่งหน้าที่สำคัญ อาทิ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษา อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่ปรึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการบริหารสถาบันสารสนเทศ ทรัพยากรน้ำและการเกษตร ผลงานซึ่งแสดงถึงความสำเร็จยอดเยี่ยมในวิชาชีพ ดรกฤษณพงศ์ กีรติกร เป็นนักการศึกษาที่ทุ่มเทให้กับการอุดมศึกษา และการบริหารการศึกษา ซึ่งมีบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาและปฏิรูประบบการศึกษาของประเทศไทย นอกจากการเป็นผู้บริหารการศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาแล้ว ยังได้ปฏิบัติงานอื่นๆ ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษา ทั้งในเชิงโครงสร้าง การพัฒนาบุคลากร และการเรียนรู้ โดยได้ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญทางการศึกษา อาทิกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ประธานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่ปรึกษาการจัดทำกรอบนโยบาย และยุทธศาสตร์ด้านการอุดมศึกษา และพัฒนากำลังคนของประเทศ ประธานคณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ และในฐานะที่ปรึกษาคณะกรรมการกองทุน เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ได้เป็นผู้ริเริ่มและผลักดันโครงการ ครูรักถิ่น ซึ่งเป็นโครงการที่สนับสนุนนักเรียนในท้องถิ่นที่มีผลการเรียนดี และรักการเป็นครู ได้เรียนครูจนจบ และกลับไปทำงานในท้องถิ่นบ้านเกิดของตนเอง และการดูแลชีวิตความเป็นอยู่ มีกิจกรรมพัฒนาศักยภาพ และเสริมทักษะสำคัญเพื่อสนับสนุนให้ผู้เรียนรักถิ่นฐานบ้านเกิด ร่วมแก้ไขปัญหาและพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งเป็นการสร้างโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ด้วยผลงานที่ส่งผลต่อการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษา ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ทำให้ได้รับรางวัล บุคคลผู้มีคุณูปการต่อวงการการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ของคุรุสภา นอกจากนี้ ดรกฤษณพงศ์กีรติกร เป็นนักวิชาการและนักวิจัยที่มีผลงานโดดเด่นในระดับนานาชาติ จนได้รับการยกย่อง และรางวัลเกียรติยศต่างๆมากมาย อาทิ รางวัลผู้นำวิทยาศาสตร์ พลังงานทางเลือกดีเด่นแห่งชาติ สาขาเทคโนโลยี Solar พี วี รางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ สาขาวิศวกรรมศาสตร์ และอุตสาหกรรมวิจัย รางวัล พี ที ที Award ประเภท พี ที ไอ ที Distinguished Fellow รางวัล อาเซียน Science and Technology Meritorious Award และรางวัล George Young Bursary จากมหาวิทยาลัยกลาสโกว์อีกด้วย รวมทั้งยังมีผลงานด้านวิจัย ด้านการศึกษาเชิงนโยบายอีกมากมาย ความสัมพันธ์กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดรกฤษณพงศ์กีรติกร เคยดำรงตำแหน่ง กรรมการสภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ทรงคุณวุฒิ เป็นระยะเวลาประมาณ หก ปีเศษ ซึ่งในระหว่างนั้นได้รับแต่งตั้งเป็นประธานคณะกรรมการด้านโครงสร้างองค์กร ในการปรับเปลี่ยนสถานภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ หลังจากนั้นอีก ห้า ปี สภามหาวิทยาลัยได้แต่งตั้งเป็นประธานคณะกรรมการประเมินผลการเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อประเมินผลสัมฤทธิ์การบริหารจัดการของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในกำกับของรัฐ ซึ่งผลการประเมินนอกจากจะเสนอแนวทางในการขับเคลื่อนองค์กร เพื่อการบริหารงานที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศแล้ว ทำให้ทีมงานประเมินที่เป็นนักวิชาการรุ่นใหม่ของมหาวิทยาลัย ได้รับประสบการณ์ที่มีค่าและสามารถนำหลักคิดดังกล่าวไปใช้ประเมินองค์กรอื่นๆได้โดยเหตุที่ดรกฤษณพงศ์กีรติกร เป็นนักบริหารการศึกษาและนักวิจัยที่มีผลงานโดดเด่นจนปรากฏเป็นที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ รวมทั้งได้สร้างคุณูปการต่อวงการการศึกษาของประเทศไทยเป็นอย่างมาก สภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่จึงมีมติให้ได้รับพระราชทานปริญญา ศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการบริหารการศึกษาเพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป